ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยต้องมีรัฐธรรมนูญ แต่ถ้ารัฐธรรมนูญถูกเขียนโดยคณะรัฐประหาร มันยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ไหม รัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้เกิดจากความต้องการของประชาชน แต่เกิดจากรัฐประหารโดย คสช. ปี 2557 หลังยกเลิกรัฐธรรมนูญเดิมแล้ว คสช. ตั้งกลไกทั้งหมดขึ้นมาเอง ตั้งแต่สภาปฏิรูปไปจนถึงคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ระหว่างนั้นพลเอกประยุทธ์พูดชัดหลายครั้งว่า
มันต้องมีรัฐธรรมนูญใช่ไหม ถ้าไม่มีมันก็ไปตรงนั้นไม่ได้ มันก็เลือกตั้งไม่ได้ ก็จบแค่นั้นน่ะ ผมก็อยู่แต่ตามโรดแมปของผมนั่นแหละ
สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนถูกเอามาเป็นตัวประกัน ใครอยากเลือกตั้งต้องรับรัฐธรรมนูญ 60 นี้ก่อน ถ้าไม่รับก็ไม่รู้ว่าเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อีกทั้งการทำประชามติปี 2559 ประชาชนยังถูกจำกัดการรณรงค์ ห้ามวิจารณ์ ห้ามชวนไม่รับ โดยมีบทลงโทษทางกฎหมาย
เขาเขียนไว้ว่าแสดงความเห็นโดยสุจริต ไม่มีใครเขาว่าอะไร แต่จะไปชักจูงคนมาโหวตโนใส่เสื้อ ผิดกฎหมายไหม ผิดก็ผิดดิ ผิดก็โดนจับไง
ในบรรยากาศแบบนี้จึงมีวลีหนึ่งถูกใช้ซ้ำๆเพื่อกล่อมสังคมคือ รับๆ ไปก่อนจะได้เลือกตั้ง ค่อยไปแก้ทีหลัง แต่ในความจริง หลังมีรัฐธรรมนูญ 60 รับไปก่อนได้จริง แต่แก้ทีหลังแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะถูกออกแบบให้แก้ยากมาก เพราะมีทั้ง สว แต่งตั้งมาคุม สส เลือกนายก กลั่นกรองร่างกฎหมาย และเห็นชอบองค์กรอิสระ แถมรัฐธรรมนูญ 60 ยังเพิ่มอำนาจองค์กรอิสระจนไร้ขอบเขต โดยที่ตรวจสอบไม่ได้ และไม่ยึดโยงกับประชาชน และยังมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ผูกมัดรัฐบาลจากการเลือกตั้งในอนาคต ผลลัพธ์คือ รัฐบาลอ่อนแอ นโยบายทำไม่ได้จริง กฎหมายดีๆ ถูกตีตก การเมืองไม่สะท้อนเสียงประชาชน แต่สะท้อนเจตนาของผู้มีอำนาจ นี่คือเหตุผลว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ได้ถูกเขียนมาเพื่อให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุด ไม่ใช่กติกาที่เกิดจากฉันทามติของประชาชน ไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่คือเครื่องมือสืบทอดอำนาจที่สวมหน้ากากคำว่ารัฐธรรมนูญ 60 โดยมีที่มาจากอำนาจคณะรัฐประหาร ความต้องการเลือกตั้ง ความหวังว่าจะได้แก้ไขในอนาคต ถ้ารัฐธรรมนูญเริ่มต้นจากการบังคับให้รับ เราจะเรียกมันว่าประชาธิปไตยได้จริงไหม และนี่คือเหตุผลว่าการเลือกตั้งสำคัญมาก เพราะมันคือสิทธิ์เดียวที่ประชาชนยังมีอำนาจ เลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ไม่เหมือนการเลือกตั้งสองครั้งก่อน เพราะ สว ชุดใหม่ไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้ว ครั้งนี้อำนาจอยู่ที่ประชาชนจริงๆ ถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้ง คุณจะอยู่ในรัฐบาลเดิม รัฐธรรมนูญเดิม ไปเลือกตั้ง ให้เสียงของคุณแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นธรรม ทุกคะแนนเสียงคือการส่งสัญญาณว่าเราไม่ยอมให้ความไม่เป็นธรรมกลายเป็นเรื่องปกติ รัฐธรรมนูญ 60 อาจถูกออกแบบมาเพื่อคุมการเมือง แต่มันไม่สามารถเอาความชอบธรรมจากประชาชนไปได้ แก้รัฐธรรมนูญ ประเทศเดินหน้า หมดปัญหาปากท้อง อำนาจเป็นของประชาชน